เออ เพิ่นได้ยินเสียง
โอเค พาไปปิ้งปลา ปลา ปลาปิ้ง
ปลาปิ้งบ่วินเว้าได้อีหลีบ่ บ่เชื่อ บ่เชื่อ คันบ่เว้าให้ป้าฟัง
เอาเว้าอยู่จ้ะ
ปลาปิ้งก่อน มึงกลัว เออ ชี้เชื่ออยู่นั่น ขี้ดื้อน่ะเชื่ออยู่ <laughs> บ่ต้องบอกก็ได้เรื่องขี้ดื้อน่ะ <laughs> วิน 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 ปลา ปลา ปลาก่อน ให้อันนี้มาชมให้นะ ปลาก่อน
อ่ะ
ปลา
ปลาก่อน ปลาปิ้ง ปลาปิ้งก่อน
บ่ <laughs> บ่ได้ย้อนนะ บ่ได้ย้อนดอกอันนี้นะ บ่ บ่ ปลาปิ้งก็บ่ได้ ปลา เออ ปลา เป็นจั่งใด ยาพ่อโต เราว่าเป็นจั่งใดคืนแรก
เราว่าหนาว
หนาว <laughs> เอ้า ยาพ่อเพิ่นบ่มีผ้าห่มให้บ่
เอ้า ห่มผ้าห่มอันที่เอาตัวไปหั้นแหละ
คือบ่ขอห่มนำเพิ่นอยู่วัดหั่นสิดอก หนาวกะ
เพิ่นบ่
วิน บ่กล้าบ่ อ่ะ แพงกันจ้ะ โอ้ย บ่แพงกันบ่ อ่ะ ตัวแพงกัน เลียโลดนี่ โอ้ย
ว่าแต่แพง
เป็นตังไงดิ อ่ะ ถือว่าแพงนะ ไม่แพงนะ อ่ะ แพงนะ แพงนะ อู้ น้ำลายไหลจุกๆ <laughs> จุก ไผเห็นลมนะ ไผเห็นลมเจ้าคือบ่ได้กิน
เอา
มีเด็กน้อยมาแต่ไสเด้ มาฝากป้าเลี้ยงนี่บ่ ฮะ เด็กน้อยตาเปียกมัน <laughs> เสือมันหน่อยเลยพี่เนี่ย เด็กน้อยตาเปียกมันใส่เด้ นี่ทั้งแก้มกะแตก ตากะเปียก บ่ ลูกป้าคือว่าไปเฮียนแล้วบ่ มา ไผมาหาป้านี่ ไผมาส่งเจ้า ไผมาส่งเจ้า บอกดู บอกป้าดู ไผมาถิ่มเจ้าไว้ ฮะ มาหยัง บ่ บ่ให้ ตุ้ยไปไส <laughs> ว่าไปถิ่มนี่เว้ย ช่างเด้ ใช้นมหน่อย ใช้นมหน่อย แม่มาโพดไว้อยู่บ่นมน่ะ นมเจ้าน่ะ ใช้นมปุ๊ นมปุ๊ปุ๊
นี่ อ่ะ
กะว่าสิมาอยู่ยาวไอ้ดีบ่วินอันนี้ จนเอานมเอาหยังมา ไผมาถิ่มเจ้าไว้ดอก แม่อินบ่ แม่อินว่ามาถิ่มไว้น่ะ เออ ของเอ้ยเชอ เอ้ยเชอให้เจ้ากิน ไข่หยัง ไข่นกกระจอก ไอ้เอ้ยเชอว่ะ ให้นิ้วนำ ให้นิ้วนำดอก โดย
ขอบใจ
อ่ะ ทุๆ กันใส่ ทุๆ กัน ป้าให้กินนะ ทุกัน หันมา หันมา
ทุก่อน ทุป้าก่อน
ทุก่อน ทุครับ ทุครับ ทุครับก่อน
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 ครับ พี่น้องเอ้ย โดย แม่อินไปปะเจ้าบ่ลูกบ่ โดย แม่อินไปปะ สิมาเฝ้าฮ้านถ้าป้าช่วงไปรับเอื้อยเชอบ่ บ่นิว หั่น ไผติ่งมานะ เอาพี่น้องเอ้ยเนาะ กราบทักทายสบายดีเด้อพี่น้องป้าลุงเบิดสุผู้สุคนเนาะ เปิดคลิปออกมาเห็นสองอ้ายน้องมานั่งเฝ้าฮ้านให้อยู่พี่น้องเอ้ย แม่ไปไสวิน แม่ไปไส แม่ไปไส แม่เอาปลาไปให้เอื้อยบิว พอดีว่าแม่อินเพิ่นเอาปลามาให้ป้าแล้วก็ไปต่อแม่เอื้อยบิวเลย คนละถุง คนละถุงบ่ เพิ่นก็เลยมาถิ่มวินเนอร์ไว้นี่กับเอื้อยนิว เอื้อยนิวบ่หนาวบ่ลูกหล่ะ สบายดี
สบายดี
คือบ่ใส่เสื้อแขนยาว โส้งแขนยาวแน่ แกะให้วินเนอร์แน่ ตุ้ยเด้ ตุ้ยเฮ็ดหยัง ตุ้ย อยู่นำตุ้ยเด้อ วินอยู่นำตุ้ยเด้อ เพิ่นบ่ได้อยากอยู่นำตุ้ยนะพี่น้องเอ้ย เพราะว่าตุ้ยนั่นพาเพิ่นไปเลาะบ่ได้เด้ เพิ่นอยู่แต่หม่องเก่าเด้ เออ นิวไปเยี่ยว นี่มาแกะหมากส้มให้ป้ากินเนี่ย อ่ะ นิวเอ้ย มาแกะไข่นกกระจอกให้วินนี่เด้อ ของเอื้อยเชอวานนี่ได้นี่ นิวไปอื้อๆแล้ว นี่หมูเด้อ หมูกับผักนี่นะ แม่โตฝากป้าซื้อวานนี่ พอดีว่ามื้อวานนี้ออกไปใส่ล้อรถพ่อจัน รถซื้อหมูมาให้เพิ่นเลย เพิ่นว่าฝากซื้อหมูกับผักมาไว้ ลงจังหัน ลงเพลให้ยาพ่อบุญว่าซั่น ลงแล้วบ่มื้อเช้านี่
โดย ลง
ติ
ลงเพลพร้อม
อันนี้เอาไปเด้อ ป้าบ่เอาเงินเด้อ เอาให้แม่เจ้าไปให้ยาพ่อบุญฉันโลด จะได้บุญนำกันเนาะวินเนาะ ไปแกะให้น้องแน่โด
ไม่แกะ
แกะนี่หมากส้มนี่แม่ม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  ให้เบิ่ง เบิ่งติ่งเอื้อยเชอจักติ่งมานี่ แม่นอีหลี เอื้อยเชอกำลังกินข้าว ใส่ กดก็บ่ได้ สาวคูส่งมาให้ได้วิน สาวคูส่งเอื้อยเชอมาให้ได้โด ใส่ กดเบิ่งบ่ได้ ใส่ก็เชอนี่หลายซ้ำน่ะ พี่น้อง นั่งเรียงกันอยู่ นั่งกินข้าวเรียงกันอยู่ จักสิแม่นคนใดได้ลูกสาวข่อย ไอ้นิวจื่อน้องอยู่บ่นิว สาวคูส่งภาพรวมมา เพิ่นใส่ขายาวเด้อมื้อนี้ พ่อแขกอยู่นาบ่ลูก
โดย
กินโลด แซ่บบ่ แซ่บบ่ แซ่บ บอกป้าลุงนะ แซ่บ ป้าลุง กินไข่นกกระทานำวินเด้อ ใส่เอื้อยเชอคือบ่เห็น เออ เออ นิวย่างไปนิดเดียวก็บ่ได้ พอก่อน วิน วินมาหาเอื้อยเชอดู วิน ใช่วิน วิน เอื้อยเชอน่ะ นี่เด้น่ะ แม่นบ่เอื้อยเชอนี่ ใช่เชอน่ะ เชอ เชอ
เบิ่งเปื้อนบ่เลยนะ สาดป้า
บ่เห็นเอื้อยเชอ
กินเปื้อนอีหลี
บ่ได้แต่เช็ดชู่มาเช็ดเอาเลย ขนาดเช็ดชู่ทางหลังหัวเจ้าน่ะ นิว นิว ลุกยืน ลุกยืน เล่น่ะ เชอเด้อ วิน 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 นี่เชอ เอ้ยลิน เอ้ยลินกินข้าว
บ่ เอ้ยลินกินข้าวนะ
เห็นแล้วเด้อ เห็นแล้ว ลินกับไอ้ต้ากินข้าวบ่ เนี่ย ไอ้ต้าเนี่ย แล้วนบมืออยู่เนี่ย เห็นปะ ต้านี่ เออ ฉันชอบมันคัก <laughs> เห็นปะ เห็นลินบ่เด้อ
ลินไปเฮียนแล้ว
ลินไปเฮียนแล้ว เดี๋ยวเอ้ยลินมาแต่เลิกแต่เฮียน เดี๋ยวสิเอาอันรางวัลเอาไปให้เด้อ เห็นลุงจันทร์ว่ามีรางวัลให้ ตุ๊ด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 
รางวัลเอเชอ
รถไถ พาไอเชอลงไป เนี่ย เห็นแต่หลังแล้ว อ่ะ แกะให้นิว แกะให้ นิว แกะให้นิวจ้ะ ว่าเตือ
ว่าอยู่ อ่ะ เฮ็ดให้อยู่ เฮ็ดให้อยู่
เอ้ย งื้อๆ กัน
เฮ็ด
ให้ เฮ็ดให้ก็เป็นบ่
เฮ็ดให้สิ
อ่ะ เฮ็ดหัวกันซะ เฮ็ดหัวกัน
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 หัวแนวใด หัวแนวใด
<laughs> สั่งเด้
ให้ก่อน ให้ ให้
เออ เออ ทู ทู เฮ้ย สับสนเด้อวินว่ะ หลายอย่างโพด สับสนเลยเนาะวินเนาะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงครึ่งพี่น้องเอ้ย ไอ้วินมาดิ้นนำ ไอ้วินมาเฝ้าฮ้านเด้อซะเด้อ
แต่เลิกเฮียนสลินกับเลิกคือกันแล้วเนาะ
แม่น เจ้าเฝ้าฮ้านถ่าป้า โดย เจ้าเฝ้าฮ้านถ่าป้าแล้วป้าไปรับเอื้อยลินมาเด้อ
โดย
โอเค เฝ้าซื่อๆ เด้อ บ่ให้กินเด้อ
โดย
บ่ให้กินเด้อ <laughs> นมเปรี้ยวบ่ได้ ป้าให้กินนี่
เบิดแล้ว กินเบิดเลย
กินนมเปรี้ยวแล้วมากินส้มระวัง เพิ่นสิระเบิดแตก
สิแตก
เปื้อนแท้วินนี่ เปื้อนแท้นี่ แม่อินหานี่นี่ แม่อินว่าเอาหลานกาเฮ็ดเปื้อนมา แท้แม่นลูกเพิ่นน่ะ มึงนี่ มึงนี่ มึงนี่
อย่าเฮ็ด
โอ้ย คนนี่ เบิ่ง ตีมือหน่อยคนก่อน ให้มาเด้อนี่เด้อ ให้แว่เด้อ ให้แว่ตุ๊ๆ เด้อ ให้แว่เด้อ
วินเถอะ
ให้แว่เด้อ ให้แว่เด้อ <laughs> ซึ้งเลย โอ้ ตั้งเป็นตาซังเลยวินเอ้ย
มื้อเช้า
อ่ะ มี เออ พอได้ยินเสียง
พ่อแขกพาไปปิ้งปลา ปลา ปลาปิ้งพุ่นน่ะ
ปลาปิ้งบ่วิน เว้าได้อีหลีบ่ บ่เชื่อ บ่เชื่อ คันบ่เว้าให้ป้าฟัง
เอาว่าอยู่จ้ะ
ปลาปิ้งก่อน มึงกลัว เออ ชี้เชื่ออยู่นั่น ขี้ดื้อน่ะ เชื่ออยู่ <laughs> บ่ต้องบอกก็ได้เรื่องขี้ดื้อน่ะ <laughs> วิน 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 ปลา ปลา
ปอเฮาน่ะ ปอเฮาได้สะ
ปอปลา พอดู ปอปลาก่อน เอ้ย นิวบ่พาให้ก็ได้ นิว นิวว่าเพิ่นกินเบิด นิวให้เพิ่นเว้าก่อน
กินเก่ง
บอกแม่อินเมือเลย ปะไว้นี่เด้อ ให้วินเฝ้าฮ้าน กุ๊กกุ๊ก <laughs> ใช้ไก่อะ เพิ่นได้ยินเสียง เพิ่นได้ยินเสียงนกฮ้อง ให้น้องยิ้มหนึ่งก่อนสิให้ เดี๋ยวสิบอกให้เว้าปลาก่อน เว้าปลาก่อน ให้อันนี้เว้าชมให้นะ ปลาก่อน
อ่ะ
ปลา
ก่อน ปลาปิ้ง ปลาปิ้งก่อน บ่
บ่ <laughs> บ่ได้ย้อนนะ บ่ได้ย้อนดอกอันนี้นะ บ่ ปลาปิ้งก็บ่ได้ ปลา เออ ปลา เว้าเชอดู เชอ เอิ้นเชอดิลูก เอ้ยเชอ เอ้ยเชอ เอ้ยลิน จะเบิ่งคลิปเอ้ยลินบ่ เต้นเอ้ยลินเต้นบ่
เอ้ย จะไปไหน
เพิ่นน่ะ เพิ่นเบิ่งคลิปเอ้ยลินเต้นน่ะ เพิ่นก็หัว เอ้ยลินเต้นบ่วิน บ่ซะ
โดย
โดยแม่
อ่ะ เลือกแต่เขาหน้า
วิน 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 ไผเต้นน่ะวิน ไผเต้นนี่ อ่ะ เต้นดูวิน เต้นนำดู โอ้ มึงเนี่ยเละเทะไปเลย นิวเอ้ย น้องตัวนี้ เออ เต้นนำ เต้นนำ อู้ เออ นิวให้หลายแท้ เบิ่ง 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 ใช่ นี่ เออ เชอ เออ เชอ อ่ะ แม่นิวเต็มข้าง แม่ตัวมา แม่ตัวให้ด้วยบัด เพิ่นเบิ่งไอ้เชอได้ ปัดเจอ ปัดเจอ ใช่ ใช่ชื่อน่ะ อ่ะ เต้นกัน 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 เอ๊ะ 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 เออ เชอเต้น เฮ้ย ดำบน ใช้ปะนี่ เพิ่นหาอย่างนิว หามักชุ่มดิ
เบิดแล้ว
เบิดแล้ว แม่กินเลยเนาะ อ่ะ เต้นก่อน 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 ใช่ เออ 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 เออ
อ่ะ ลูกเต้น ลูกเต้น
ช่างแก้มแตกคนได้บ่ได้ทาวาสลีนให้น้องบ่นิว
ทาอยู่
อ่ะ เต้น เต้นกัน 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 เออ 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 เฮ้อ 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 เต้นกัน เต้นกัน โอ้ย สั่งเดวินเลย
ไปเอาบู
ปัดเจอ ปัดเจอ อ่ะลูกอ่ะ ของน้องวินกัดกิน เอายิกให้น้องนะ
อ้าว
โอ้ เฮ็ดหยังนะฮะ เฮ็ดหยังนะฮะ เบิ่ง เบิ่ง จัดการคนก่อนเบิ่ง จัดการคนก่อน มาให้ป้ากินน้ำเลย มา มาเลย มา อู้ กล้ากินบ่ <laughs> มา มา เอาไม้นี่ วินเหยียบเลยเห็นบ่ ให้นิวแกะไป ให้นิวแกะให้ไป มีหยังแน่ ไข่ เอาดู ไข่ โอ้ เซ เซ อุ้ย ไข่เด้อ เมื่อเช้านี้ไอ้วินลงจากหั้นนำบ่ คือลงแต่เจ้ากับแม่
เฮากับแม่
วินบ่ได้ลงนำบ่ เป็นจั่งใด ยาพ่อโต เราว่าเป็นจั่งใดคืนแรก
เราว่าหนาว
หนาว <laughs> เอ้า ยาพ่อเพิ่นบ่มีผ้าห่มให้บ่
เอ้า ห่มผ้าห่มอันที่เอาตัวไปหั้นแหละ
คือบ่ขอห่มนำเพิ่นอยู่วัดหั่นสิดอก หนาวกะ
เพิ่นบ่
วิน บ่กล้าบ่ โอ้ย บ้านตัวเองสิบ่กล้า หนาวก็ห่มผ้าเนาะวินเนาะ นอนคืนแรกก็หนาวทีนี้
อ้าว อ้าวพี่
เอาผ้าลงมาให้ยาพ่อบุญเจ้าเด้อ หนาวๆ เด้อ
เจ็ดนี่อ่ะ หวีผมอ่ะ
<laughs> ระวังน้องอมไว้ด้วย มาพี่ มา มาให้ป้ามา มาให้ป้ามา จ้า ตัวนี้ อ่ะ ให้นิวกินน้ำเด้อ ให้นิวกินน้ำเด้อ ให้ใส่ปากนิวเด้อ ผู้นิว
เปิ้นให้เอื้อยกินน้ำ
ผู้ วิน
วิน
เบิ่ง
อย่าเบิด
ป้อนใส่ปากนิว ใส่ปากนิววะ
อ่ะ ป้อนเนี่ย
มักชมมานิว แดดออกแล้วป้าซักผ้าไว้อยู่นะเนี่ย ถูบ้านถูอันห้านหากระแดวพี่น้องเอ้ยเนาะ หากระหมอกมาอีกอะ ขี้ฝุ่น ให้วินได้มาถู ให้วินมาถูบ้าน ให้ร้านให้ป้าเด้อวินเด้อ
เบิ่ง เอ้า ปาก
หมอยกินหลายเด้อ ขี้มูกอ่ะ แม่ให้อะ มันอยู่ห้านป้าเพราะเป็นหวัดเป็นไอดอก เอาไม้กวาดไว้ลูก เอาไม้กวาดมา กวาดมา เบิดแล้ว โน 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 หมดแล้วค่ะ หมดแล้วค่ะ ไม้กวาดทางหลัง เอ้ย นี่ทางหลัง ทางหลัง ทางรถ เอารถมาให้วินขี่เลย นะ เออ นิวกวาดออกไป โน ให้วินหันกวาด ให้วินหันถูไปถูมาหัน เอาขี่รถนี่ตุ๊ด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 ไปรับเชอเด้อ ขี่รถไปรับเอ้ยเชอลูกเด้อ ตุ๊ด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 ไปรับเอ้ยลิน กันมารับแล้วใช่เด้อ แม่มบ่ กินได้เปื้อนน่ะ เอาแม่มนี่เอา เอาแม่มนี่เนี่ย หานแม่มนี่บ่เอา เสียหมักส้มเลยนิว แม่ม
ให้ป้าเก็บ อันให้ป้าแกะบักส้มให้
อ้าว <laughs> ถูกแล้วแม่ ถูกป้ากันไหม อ่ะแพงกันจ้ะ โอ้ย วันนี้แพงกันว่า อ่ะ ถูกแพงกัน เลียโลดนี่ โอ้ย
ว่าแต่แพงจังหน่อยเลียเอา
สบายดีเนาะ เออ ตุ๊ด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  ตุ๊ดตุ๊ดไปหาอันไป หาเอ้ยบิวไป หาเอ้ยบิวนะแม่ไป ชม เออ เดี๋ยวเขาไปดินะเมื่อบิว น้องบิวเนาะ ตุ๊ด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  ไปเรียนซื้อขนมลาวแล้วนะ ของร้านลาวหลายกว่าร้านป้าเด้ เหม็นคาวได้ขี้มูกนี่ มักได้มักส้มนะบ้างเด้อ ท้องเสีย มาใส่เกิบกัน มาใส่เกิบกัน เกิบไผนี่ ให้เชอเด้อ ให้เชอเด้อ เด้อ คายออกมาเองนะ เกิบหมาน้อยได้อีก เกิบหมาน้อย เกิบนี่ว่าใส่ไปสารวัตรมื้อนะ ตุน ตุน วินไม่ว่ารถว่าวิน ไปสารวัตรครั้งแรกว่าวิน ไปไปนี่ครับ ไปไปนี่ครับ ขับเลย
ไปอะ
ตุ๊ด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 
ไปแน่นหอบดงชะแล้ว
ตุ๊ดตุ๊ดบอก โอ้ย บ่ได้เอาขี้หมิ่นอันนี้ เอาขี้หมิ่นมาให้แม่ตุ้ยปลูก เอาไว้ เอาไว้แหละ มันมายามปลูกงามเลย ยามเดือน 6 พุ้นแหละปลูก ยามนี่ยามกด เอ้า ตาย เกือบแล้ว เกือบหัวเบะแล้วนี่ ใช้หัวแตกนะ ใช้หัวแตก มื้อนั้นหัวแตกอะ ป้าเห็นหัวแตก ใช้หัวแตก
ทางพี่จ้ะ
ใช้หัวแตกดิ ฮะ <laughs> เฮ้ย เพียงเช้าแล้ว จำออย เฮ็ดจำออย หายตุ้ยเป่าหายแล้ว อยู่นำตุ้ยเด้อ อยู่นำตุ้ยเด้อ เจ้าอยู่นำตุ้ยเด้อ เพิ่นบ่ได้อยากอยู่ เออ ตุ้ย ตุ้ย ตุ้ยนะ อยู่นำตุ้ยเด้อ อยู่นำแขกนะ พออยู่ อยู่พอแขกพาเลาะได้ ตุ้ยพาเลาะบ่ได้ เพิ่นบ่อยากอยู่ ตุ๊ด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  ได้ยินเสียงตุ๊ด อ่ะแม่ นี่มาเนี่ย แม่
สบายดีปะลุงในวิน
วินสบายดีปะลุง
ถูก่อน ถู เอ้ย ถูแล้ว
โอ้ แต่เป็นได้สร้างไงดิ อ่ะ ถูอ่ะ แพงนะ แม่ แพงนะ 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 อู้ น้ำลายไหลจุกๆ โจก ไผเฮ็ดล่มนะ ไผเฮ็ดล่ม เจ้าคือบ่ได้เก็บให้ป้า ฮะ เบิ่ง เอ้า ป้าคือเอาเม็ดออกแล้ว จุดเชื้อไว้แล้ว น่า
เจ็บแบบวิน ป้าหายได้วินเลย
หายอันแล้ววินเลย ให้จับไม้กวาดให้กวาดได้นี่ แซ่บบ่ แซ่บบ่ แซ่บก่อน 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 แม่อินยังบ่มาอยู่วิน แม่อินไปโดนแท้นี่
จักว่าลัดเมืองพุ่นแล้ว
ลักเมือแล้วเบิ่งช่วงนี้ เพราะว่าเอานมมาปะไว้นี่ คันไปเฮือนแม่เอ้ยวิวแป๊บเดียวนึงสิไปเอานมมาปะให้ป้าเนาะวินเนาะ เออ แม่อินหนีแล้ว เออ ให้ไปช่องแม่อินไปอยู่หน้าพุ้นเด้อ โดยแม่อินมาปะวินไว้แหละกับนิวเด้อ อันนี้โรงเรียนตอนแรกอยู่บ่ดอก
โดย
ได้เอารถไฟฟ้าบ่ดงนะ ระวังเด้อ ขับรถเด้อ รถใหญ่รถหยังจอดก่อนเด้อ บ่ต้องขี่ไปเด้อ
แม่บ่ให้ขี่ลง ย่านรถตำ
เออ มันใกล้ๆ บ่ต้องขี่ลงหรอก ขี่เข้าไปในบ้านจังขี่ ในบ้านเฮานี่ ขี่ไปทางอันทุ่งนาพี่มันจังมีคน มามือน่ะ มามือน่ะ สิตีนี่
ขอโทษป้า ขอโทษทุ
<laughs> มันเมือกเลย โอ้ย วันนี้มาหาผลาย วันนี้มาป้าก่อนมา หาผลายมาเช็ดมือน้องกระโดดเช็ดชู่ไหม ไปเช็ด ไปปิดกล้องไว้ก็ได้ลูกละ เช็ด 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 เช็ดมือ เช็ดมือ เช็ดปากพร้อม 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 เช็ดปากเบิ่งป้า เช็ดปากให้เบิ่ง เอ้ย พี่น้องเอ้ย ถามแม่อินมา เอาหมูมาป้าไว้ที่เฮือนแม่ ว่าแต่แม่อินมาไว้นิวเอ้ย บ่ได้ไปแช่ตู้อีกแล้ว ไปซะพี่น้องเอ้ยเนาะ โดย บายบาย ไป บายบายป้าลุงกัน บายบายป้าลุง บายบาย นี่ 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 <laughs> ทางเฮ็ดขี้ไล่ดิ หันมาทางนี้ หันมาทางนี้ บายบายป้าลุงกัน หันบายบายป้าลุงงามๆ บายบายก่อน ใครจะกินมาแม่มนะ นี่ ถอยหลังไป ถอยหลังไป บายบายก่อน บายบาย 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 ไปแล้วพี่น้องเอ้ย โน อย่าตีมือเลย โน ไปแท้เนาะ ลาพี่น้องส่ำนี้เด้อ พาวินเนอร์ไปซักผ้าก่อนเนาะ ซักผ้าเอ้ยเชอเนาะ ไป ไป ซักผ้าเอ้ยเชอไป หนาวจ้ำ บ๊ายบาย บ๊ายบาย ป้าลุงกัน บ๊ายบาย ป้าลุงกัน สวัสดีครับ สบายดีเด้อป้าลุงเด้อ อ่ะ พอนะ ตึง ตึ๊ดตึงตึง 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 โว้ย <laughs> ผู้ควันขี้ฝุ่นมาเลยวิน มาตากขี้ฝุ่นนำป้าแล้ววินนี่
เป็นเชื้อโรค ติดขี้ฝุ่น
เป็นเชื้อโรคเลย